Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง mobile suit ห้าดาวนะที่มีชื่อว่า Phenex เอ็น ที Version Destroy Mode Awaken นะครับผมก็เป็น mobile suit สายฟื้นฟูนะครับสีเขียวๆแบบนี้นะสายฟื้นฟูที่ยืนอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับผมในส่วนความถนัดของภูมิประเทศนะครับก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินนะครับจะได้รับโบนัสนั่นเองนะส่วนน้ำเนี่ยสามารถลงได้นะครับ ต่อมาเรามาดูค่า status ของเขากันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับโจมตี beam สองร้อยนะโจมตีวัตถุหนึ่งร้อยนะครับป้องกัน beam หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันเก้าร้อย Critical Damage ยี่สิบสี่นะครับแม่นยำสี่ร้อยสิบสามหลบหลีกห้าร้อยหกสิบและว่องไวสามร้อยห้าสิบสามนะครับสุดท้ายฟื้นฟู เอ็น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองนะจากค่า status นี้นะครับผมคุณจะเห็นว่าตัวเนี้ยเป็นฟื้นฟูห้าดาวนะครับที่มีค่าป้องกันค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับผมอันนี้นะจะเน้นในเรื่องของค่าป้องกันที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เอช พี นะก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆนั่นเองนะในส่วนของค่า status ตรงนี้เนี่ยอันนี้ฟันธงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไปเห็นค่า skill มาแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะฟันธงในเรื่องของค่า status นะเดี๋ยวเราไปดู skill ควบคู่ด้วยกันเลยจะดีกว่านะครับ เรามาดูกันนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะมีชื่อว่า Full Psycho Flame นะครับขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการติดสถานะ Super Armor ให้นะครับผมระยะเวลาของการติดสถานะ Super Armor จะอยู่ที่สิบวิด้วยกันนะครับแล้วก็มีการติดสถานะ barrier คุ้มครองให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับผม เอช พี ความทนทานของ barrier นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สามพัน นั่นเองนะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะต้านทานกับดักด้วยนะครับผมระยะเวลาในการต้านทานกับดักจะอยู่ที่เจ็ดสิบวิด้วยกันนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเกือบทั้งเกมเลยนะครับผมแล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะในส่วนของตัวนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่สามเวลนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับมีชื่อว่า Armed Armor ดี อี นะครับศัตรูทุกตัวนะครับ skill นี้เป็นแบบเสกนั่นเองนะครับผมเออเสกลงไปเลยนะโอกาสแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะเขาเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมศัตรูทุกตัวเนี่ยจะโดนล้างความต้านทานกับดักออกไปนะครับโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็พรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะหลับด้วยนะแล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะมึนงงหรือว่าติดสตันด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะมีระยะเวลาให้อยู่ที่ ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับส่วนตัวเองนะจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับผมอันนี้ก็จะบวกให้อยู่ที่หนึ่งเวลนะครับแล้วก็มีการติดสถานะ overheal ให้กับตัวเองด้วยนะ จำนวนในการฟื้นฟูนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะส่วนอัตราคูณของ เอช พี นะครับผมก็จะอยู่ที่ เอช พี คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ พื้นที่ศัตรูนะจะมีการติดสถานะกับดักด้วยนะครับผมก็จะเป็นกับดักโจมตีบีมจะโดนยกเลิกนะครับแล้วก็กับดักโจมตีวัตถุก็จะโดนยกเลิกเช่นเดียวกันนะจะไปถูกความเสียหายแทนนะครับผมค่าความเสียหายของกับดักนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กับดักแต่ละชนิดเนี่ยก็จะถูกติดตั้งไว้อยู่ที่ สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะครับมีชื่อว่าบีมทอนฟานะครับโจมตีเดี่ยวแนวหน้าลำแสงบีมนะครับผมพรรคพวกทั้งหมดจะมีการติดสถานะเพิ่มพลังป้องกันลำแสงบีมนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันธาตุวัตถุให้ด้วยนะจำนวนในการเพิ่มนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็มีการติดสถานะ overheal ให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับผมจำนวนในการ heal นะครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแล้วก็มีอัตราคูณค่า เอช พี สูงสุดให้ด้วยนะครับก็จะคูณให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่าแสงแห่งไซโคเฟรมนะครับโจมตีเดี่ยวแนวหน้านะลำแสงบีมนะครับผมพรรคพวกสองตัวที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะครับจะมีการติดสถานะกัดให้นะครับผมชิวความทนทานของกัดนะครับผมก็จะมีให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะและมีการติดสถานะฟื้นฟู เอช พี ให้ด้วยนะครับจำนวนในการฟื้นฟู เอช พี ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เด้งให้ทีเดียวนะครับผมส่วนตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะก็จะบวก limit break ไปอยู่ที่หนึ่งเวลนะครับและก็มีการชาร์จ อี เอ็น ให้ด้วยนะครับจำนวนในการชาร์จ อี เอ็น นะก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่านกอมตะกระพือปีกนะครับพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการติดสถานะเพิ่มพลังป้องกันลำแสงบีมนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันธาตุวัตถุด้วยนะอัตราในการเพิ่มนะครับอันนี้จะเพิ่มให้อยู่ที่อย่างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่หมดนะมีการอัพค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain นะครับแล้วก็อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ด้วยนะค่าตั้งต้นจะให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับและจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะถัดมานะครับผมมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองให้นะครับผมความทนทานของ barrier คุ้มครองนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนั่นเองนะครับแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สามพัน นะยังไม่หมดนะครับผมมีการติดสถานะ overheal ให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับจำนวนในการฟื้นฟูของ overheal พรรคพวกทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อัตราในการคูณนะครับผมก็จะคูณให้ เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนตัวเองนะก็มีการติดสถานะ overheal ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ว่า overheal ของตัวเองเนี่ยจะมีจำนวนในการฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อัตราการฟื้นฟูของ overheal ตัวเองเนี่ยจะอยู่ที่ เอช พี คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายรีทอนะครับมีชื่อว่าบีมทอนฟาแบบเต็มกำลังนะครับเงื่อนไขในการใช้งานก็คือพรรคพวกของตัวเองเนี่ยจะต้องถูกทำลายหนึ่งตัวนะครับผมสกิลนี้จึงจะเกิดนะโจมตีทุกตัวนะครับลำแสงบีมติดชะงักนะแล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมีการแปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายด้วยนะตรงนี้นะครับผมอัตราในการแปลงนะครับผมก็จะแปลง เอช พี อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะส่วนอัตราในการแปลงนะครับผมอันนี้ก็จะแปลงจำนวนเท่าอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะกัดให้ด้วยนะครับผม เอช พี ความทนทานของกัดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะและติดสถานะ limit break ให้กับตัวเองด้วยนะครับก็อันนี้เป็นท่าไม้ตายรีทอนะเพราะฉะนั้นบวก limit break ไปอยู่ที่ห้าเวลได้เลยนะครับแล้วก็มีการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม เรามาสรุปกันนะครับผมใน Phenex เอ็น จี Version Destroy Mode Awaken ตรงนี้นะผมอยากให้ดูรูปนี้ก่อนเลยนะครับผมตึง นี่เลยครับคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเขายกไปอยู่ในระดับไหนนะครับผมแน่นอนครับมันอยู่สูงสุดนะครับผมเหตุผลที่มันอยู่สูงสุดเนี่ยก็คือท่าไม้ตายรีทอนั่นเองนะครับผมเพราะว่าท่าไม้ตายรีทอเนี่ยมันมีสถานะใหม่นะก็คือว่าสกิล เอช พี Convert นะครับหรือว่าแปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายนั่นเองนะซึ่งท่านี้เนี่ยมันไม่ได้แค่โจมตีตัวเดียวนะครับแต่มันเป็นการโจมตีทุกตัวเลยนะโดยการใช้ เอช พี ของตัวเองเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้นะแล้วก็ อ้างอิงลำแสงบีมของตัวเองใส่เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันเน้นเรื่องของ เอช พี ที่รุนแรงมากๆนะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำเลยนะครับผมว่าถ้าเป็น mobile suit ระดับเกรดห้าดาวนะ Phenex ตัวนี้นะครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่ามันถูกอัพเป็นสามม่วงขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับผมแน่นอนครับผู้เล่นเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการอัพ เอช พี เป็นหลักนั่นเองนะถ้าหากว่าเจอตัวที่เป็นระดับสามม่วงนะครับอันนี้รอดค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่า เอช พี ที่เขาจะใช้ในการโจมตีเนี่ยคือมันเป็นหลักแสนแน่ๆนะครับผมเออเป็นหลักแสนอัพนะดีไม่ดีก็ประมาณแสนห้าขึ้นประมาณนี้นะสำหรับคนที่เล่นสามม่วงนั่นเองนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงถูกยกระดับว่าเป็น meta plus นั่นเองนะครับผมอ่าแน่นอนครับเขาเก่งเพราะสกิลรีทอนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสกิลธรรมดาเขาไม่เจ๋งนะอ่าสกิลธรรมดาของเขาเนี่ยก็จะไปเน้นในเรื่องของการ heal การ overheal นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนั่นเองนะและไม้เด็ดของเขาเลยนะครับก็คือ การล้างความต้านทานกับดักออกไปนั่นเองนะครับผมล้างต้านทานกับดักฝั่งตรงข้ามอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างต่อกรยากนิดหนึ่งนะครับผมเออเพราะว่าในยุคสมัยนี้ถ้าหากว่าไม่มีการต้านทานกับดักเนี่ยอันนี้เล่นยากมากๆนะครับเออทีมก็จะยืนเออยืนนิ่งๆไปเลยนั่นเองนะตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่เฉพาะถ้าไม่ตายรีทอนะครับผม skill ธรรมดาของเขาก็มีดีในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนท่าไม้ตายของเขานะครับผมอันนี้จะเน้นเลยเน้นในเรื่องของการป้องกันจริงๆนะเออเพราะว่าติดสถานะป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain หรือป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain อันเนี้ยค่าตั้งต้นให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับเยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับและ overheal ให้กับทีมทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมทำให้ทีมเราเนี่ยตายยากขึ้นนะแล้วก็ถ้าหากว่าทีมตายเมื่อไหร่นะครับแน่นอนครับผมถ้าไม่ตายรีทอก็รอฟาดอยู่นั่นเองนะครับโอเคครับผมถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ช่องของเราก็มี Super Thanks แล้วนะคุณสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ